อุทัยทิพย์ channel ยินดีนำเสนอผลงานของโต้บางจาก เสือหาญพรานโคตรโคตรตอนที่ 4 มรุกขมหานครแห่งพงไพร ตอนอวสานแล้วนะครับ จะว่าไปแล้ว นายพรานหนุ่มผู้นี้หน่วยก้านดีใช้ได้เหมือนกัน ทั้งยังเป็นหนุ่มพรหมจรรย์ ไม่เคยผ่านการเสพสังวาสเหมาะแก่การครอบครองอำนาจและบัลลังก์ของมหานครแห่งพงไพร ท้าวสิงห์คำกล่าวขณะจ้องมองพรานจ้อยหนุ่มน้อยหน้ามนจากเมืองมนุษย์ที่กำลังง่วงเหงาหาวนอนราวจะล้มลงตรงหน้าฝ่าพระบาทเบื้องล่างของตน สองคนนี้ผ่านมิติแห่งกาลเวลามาถึงดินแดนแห่งนี้ได้ คงไม่ใช่เพราะผู้เฒ่าหาดคำโป่งนำทางมาเป็นแน่ แต่น่าจะเป็นเพราะชะตาฟ้ามหาพรหมกำหนดเอาไว้แล้ว ท้าวสิงห์คำยิ่งมองดูคนทั้งสองแล้วยิ่งครุ่นคิดเป็นการใหญ่ ดวงจิตดวงใจและพลังคุ้มกายของท้าวหาดคำโป่งเริ่มอ่อนระโหยโรยแรงลงทุกขณะ ขณะเสือหาญกับพรานจ้อยพักผ่อนนอนหลับกันอยู่นั้น ผู้เฒ่าอาวุโสจึงเรียกขานหาท้าวสิงห์คำผู้เป็นหลานชาย ให้เข้ามาดูใจเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อใกล้ถึงการอวสานของจอมเจตพูดผู้ปกครองแห่งห้วยหนองคลองบึง รวมไปถึงป่าดิบดงดอนแห่งดินแดนห้วยฮ้องฮู มีเสียงร้องครางอู้อู้เพียงบางเบาของท้าวสิงห์คำ ดังออกมาให้ได้ยินเพียงเสี้ยวหนึ่งของเวลาเท่านั้น เป็นการย้ำเตือนว่าเจตพูดวัยชราผู้อาวุโสจากไปแล้วด้วยอาการสงบ จากแววตาอันมนเศร้าเพียงชั่วครู่บัดนี้ดวงตาของท้าวสิงห์คำดูแข็งกร้าวขึ้นมาในบัดดล นี่คือความเข้มแข็งที่เก็บซ่อนเอาไว้ภายในจิตใจของบุคคลที่เคยเป็นเจ้าผู้ปกครองดินแดนพงไพรมรุกขนคร ท่านลุงของข้าสิ้นอายุขัยแล้ว เสียงดังแว่วภายในจิตใต้สำนึกของท้าวสิงห์คำ ขณะเขากำลังเดินเยื้องย่างอย่างราชา ดูสง่ามีราศีสมกับที่เป็นเจ้าเมือง ไม่ผิดแปลกอะไรถ้าเขาจะปกครองดินแดนแห่งนี้ได้นานชั่วกัปชั่วกัลป์ แต่เมื่อเจ้าขโมดไพรหลานชายถือกำเนิดเกิดมาทั้งยังถูกเสี่ยมสอนจากนางสมิงพรายผู้เป็นมารดาจึงไม่ต่างจากงูพิษร้าย แม้ท้าวสิงห์คำจะเคยไว้ใจถึงขนาดส่งไปปกครองดินแดนของเหล่าภูตพรายและสัตว์สมิง แต่เหมือนกับส่งให้เจ้าขโมดไพรไปรวบรวมกำลังพลเพื่อกลับเข้ามาแย่งชิงบัลลังก์ของตนในกาลต่อมา ทางด้านน้องชายท้าวการเวกปักษาวายุจากเจตผู้ที่รักอิสระและเสียงเพลงมีหน้าที่ขับกล่อมบรรเลงไปตามป่าลำเนาไพร แต่ในตอนนี้กลับกลายมาเป็นวิญญาณภูตพรายอยู่แห่งหนตำบลใดไม่มีใครทราบได้ ถ้ายังอยู่ในโลกมนุษย์คงเป็นเรื่องที่ดีไป จะได้ช่วยขับขานขัดเกลาจิตใจของเหล่าผู้คนที่เมามายให้พ้นจากความทุกข์และเภทภัยด้วยมนตรานาฏลีลา ทว่าหากไร้ซึ่งท้าวการเวกในดินแดนแห่งพงไพรคงไร้ซึ่งซุ้มเสียงสำเนียงอันไพเราะไปอีกตลอดกาล แต่นั่นยังไม่สำคัญเท่ากับการที่เจ้าขโมดไพรขึ้นมาเป็นผู้ปกครองดินแดนแห่งพงไพรทั้งเมืองแมนแดนสวรรค์ กระทั่งมนุษย์ขณะนั้นคงถึงกาลวิบัติไปทั่วทั้งโลกล่า และถ้าเป็นไปตามที่ท้าวหาดคำโป่งว่าเอาไว้จริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมีบนโลกอนาคต คงหมดสิ้นไปพร้อมๆกับการไม่มีมนุษย์ถือกำเนิดขึ้นมา นี่นะหรือที่ท่านลุงเคยบอกว่าผีป่าจะเข้ามาสิงเมือง ท้าวสิงห์คำคิดในใจขณะนั่งรอเสือหาญกับพรานจ้อยตื่นจากหลับไหล ในเมืองมรุกขนครขณะนั้นเหล่าสัตว์สมิงทั้งหลายต่างรวบรวมกำลังพลเตรียมเคลื่อนขบวนเดินทางเข้าสู่ห้วยฮ้องฮูดินแดนของพ่อเฒ่าผีโพงเจตพูดอาวุโสผู้ปกครองห้วยหนองคลองบึงและดงดอนแห่งมรุกขนคร สองพรานตื่นขึ้นมานั่งหน้าสลอนในตอนนี้เขาทั้งสองยังคงคิดว่าการเข้ามาในดินแดนแห่งนี้เป็นเพียงความฝันอันแปลกประหลาดเท่านั้น ท่านลุงของข้าสิ้นอายุไขไปแล้ว เสียงดังแว่วมาจากเท้าสิงคำเสือหาญกับพรานจ้อยที่กำลังงงงันต่างมีท่าทีหวั่นวิตกเมื่อรู้ว่าผู้เฒ่าหาดคำโป่งจากไปแล้วเขาทั้งสองจะมีโอกาสได้กลับไปเมืองมนุษย์ได้หรือไม่ อย่างไรก็คงจะเป็นไปตามชะตากรรมราวกับท้าวสิงห์คำรับรู้ความในใจจึงเอ่ยแจ้งแถลงไขอธิบายให้สองพรานได้เข้าใจโดยพลัน ท่านลุงของข้าสั่งเสียเอาไว้ว่า ถ้าหากเสร็จสิ้นภารกิจในครั้งนี้ เจ้าเสือหาญจะขอกลับไปแก้ไขเรื่องราวในอดีต ส่วนพรานจ้อยท่านลุงสั่งไว้แต่บอกไม่ได้เพราะมันเป็นความลับ แต่เอาเถอะไม่ต้องห่วงหรอกนะ ข้ามีของกำนัลให้นายพรานทั้งสองแน่นอน ขอเพียงแค่ช่วยข้าแย่งชิงบัลลังก์กลับคืนมา เพียงเท่านั้นพวกเจ้าจะสามารถเข้าออกเมืองมรุกขนครได้ตลอดเวลา เสียงดังโครมครามมาจากผืนน้ำด้านบนของวิมานสองพรานได้ยินดังนั้นถึงกับต้องเอามือทาบหู เพียงครู่เดียวปรากฏร่างผีโพงแห่งห้วยฮ้องหูกรูกันเข้ามาในวิมานใต้น้ำพลางเรียกหาท้าวหาดคำโป่งเจ้านายตน เมื่อฝูงผีโพงทราบข่าวการจากไปของผู้เฒ่าจึงมีการเศร้าเสียใจชั่วขณะ เพราะว่าในตอนนั้นมันมีเรื่องที่สำคัญกว่าการจะเศร้าตรม หนึ่งในกลุ่มผีโพงบอกว่าบริเวณพื้นป่าด้านบนของลำห้วยมีสัตว์สมิงมากมายตรึงกำลังเอาไว้รอบๆห้วยฮ้องหูจึงรีบลงมาแก้งข่าวกับท้าวสิงห์คำรับทราบกับสถานการณ์ พวกมันมากันแล้วนะนายพราน พวกท่านพร้อมแล้วใช่ไหม ศึกครั้งนี้จะเป็นการตัดสินในอนาคต ว่ามนุษยชนเช่นพวกท่านทั้งสองคน จะยังคงสามารถช่วยข้ารักษาบัลลังก์เอาไว้ได้หรือเปล่า พูดเพียงเท่านั้นท้าวสิงห์คำจึงออกเดินนำหน้าขบวน เสียงหวีดร้องโหยหวนชวนขนลุกจากเจตพูดผีโพง ยังคงดังแผดก้องเหมือนกับทำนองบทสวดเพลงสารพันยะ ท้าวคำสิงใช้มือชี้ขึ้นไปบนผืนน้ำเปิดฟ้าและทำลายวิมานใต้บาดาลทิ้งไป หากแม้นว่าพ่ายแพ้แก่เจ้าขโมดไพรในคราวนี้วิมานฉิมพลีแห่งห้วยฮ้องหูอยู่ไปคงไร้ประโยชน์ มีเสียงแตรดังกังวานก้องราวกับเป็นการสมโภชเจ้าผู้ปกครองเมืองมรุกขนครแว่วดังมา เมื่อเห็นร่างผู้ที่นั่งมาบนหลังสุนัขป่าจากนรกโลกันสองพลานถึงกับตะลึงตาค้างด้วยต้องมนนะจังงังในทันที โดยเฉพาะร่างกายที่มีสีดำทะมึนคล้ายกับหมีควายตัวสูงใหญ่ส่วนศีรษะคล้ายกับเสือหลากหลายชนิดปะปนกัน ทางด้านหลังของเจ้าขโมดไพรนั้นมีปีกสีแดงเพลิงสยายคล้ายกับท้าวปักษาการเวกผู้เป็นพระบิดา ท้าวสิงห์คำไม่รอให้เสียเวลาในขณะนั้นเมื่อสั่งการไพล่พลผีโพงผีไพรที่เหลือรอดพลางก้มหมอบพลังกายาทำท่าทางดูขึงขัง จากนั้นกลายร่างเป็นนรสิงห์ในทันที มีเสียงร้องตะโกนออกมาจากร่างสัตว์เทพของท้าวสิงห์คำ เสือหาญกับพรานจ้อยจงทำพิธีตามที่ท่านลุงของข้าสอนท่าน รวมของวิเศษทั้งสองอย่างเข้าด้วยกัน แล้วมาคุ้มกันสัตว์สมิงให้กับข้า ว่าแล้วท้าวสิงห์คำจึงคำรามกึกก้องเพ่งมองไปบนท้องฟ้า พลันนั้นมีเสียงคำรามตอบกลับมาจากฟากฟ้าเมืองแถนส่งสายฟ้าสว่างวับแวมลงมาเสริมพลังให้กับท้าวสิงห์คำ ในร่างเทพอสูรนรสิงห์ เหล่าสัตว์สมิงทั้งหลายต่างวิ่งจู่โจมเข้าใส่พวกวิญญาณพงไพรและเจตพูดผีโพงจนร่างของพวกมันสูญสลายหายไปกับสายลมที่เกิดจากอาถรรพ์ มันเป็นลมสังหารของเจ้าขโมดไพรขณะร่ายมนต์สยายปีกอยู่บนสัตว์พาหนะของมัน ทันใดนั้นท้าวสิงห์คำจึงพุ่งเข้าหาร่างเจ้าขโมดไพรหลานชาย ต่อสู้ปลุกปล้ำกันเช่นดังราชาผู้ยิ่งใหญ่โดยมีนางสมิงพรายคอยใช้เวทมนต์มายาพาให้ท้าวสิงห์คำพลาดท่าไปแล้วตั้งหลายครั้งหลายครา ทางด้านเสือหาญกับพรานจ้อยไม่มีเวลาให้คอยท่าอีกแล้วสองพรานนั่งปลดปลงยกมือพนมกราบไหว้ขอพรพ่อแม่ครูบาอาจารย์จากนั้นจึงท่องคาถามณีจินดามนต์โดยพร้อมเพรียงกัน เสียงสวดมนต์ที่ดังประสานกันนั้นมันไพเราะเพราะพริ้งจนจับใจราวกับเสียงเพลงกล่อมไพรของปักษาวายุ ทันใดนั้นเหล่าภูตไพรและสัตว์สมิงทั้งหลายคล้ายกับต้องมนต์สะกดแห่งพงไพร เมื่อไม้เท้าสั่งฟ้าลอยล่องขึ้นไปคล้องกับแหวนสั่งฝนบันดาลดลให้บังเกิดรัศมีสีแดงเพลิงมีเสียงหวีดร้องดังอื้ออึงมาจากท้องฟ้าเบื้องบน ฝนฟ้าคำรามคำรนร้องดังก้องราวฟ้าจะถล่ม วิญญาณนกยักษ์รูปร่างคล้ายเปลวเพลิง พุ่งเข้าใส่ร่างพรานจ้อยทำให้ลอยล่องขึ้นไปรวมร่างกับวิญญาณเจตภูตดวงนั้น พลันจึงมาเกิดเป็นนกวายุพักจอมปักษาการเวกที่มาจุติครั้งใหม่ในร่างของพรานหนุ่มผู้ถือพรหมจรรย์ ไม้เท้าสั่งฟ้าและแหวนสั่งฝนในขณะนั้นเมื่อสองสิ่งรวมตัวกันจึงกลายร่างเป็นตรีศูลสุดยอดสัตราวุธของมหาเทพแห่งเขาไกลลาด เสียงตวาดอันไพเราะสนอหูของผู้ที่มาจุติครั้งทำให้เสือหาญกลายร่างมาเป็นเสือสมิงพาหนะโดยปริยาย ขโมดภัยฉวยโอกาสขณะท้าวสิงห์คำกำลังเผลอเพ่งมองดูรูปร่างของน้องชายผู้มาเกิดใหม่มันควักเอาหัวใจผู้เป็นลุงมากัดกินเพื่อเสริมพลังตบะให้กับตนในทันที มีเสียงหวีดร้องจากพญาราชสีห์ดังกังวานประสานกันกับสายฟ้าที่กำลังฟาดเปรี้ยงปลางลงมา เสริมพลังตบะบารมีอันแกร่งกล้าให้กับร่างสูงใหญ่ของเจ้าขโมดไพร ทันใดนั้นมันขยายตัวสูงใหญ่เทียบเท่ากับพญาคชสาร พลานจ้อยในร่างใหม่ของท้าวการเวกเห็นดังนั้นก็ไม่อาจหาญจะทนดูท้าวสิงห์คำ พี่ชายต้องมาตกตายด้วยน้ำมือของเจ้าขโมดไพรลูกชายของตนได้ ในตอนนั้นเสือหาญผู้เป็นพาหนะจึงนำพาพรานจ้อยการเวกพุ่งทะยานเข้าใส่ฝูงอสูรสัตว์ร้ายและสัตว์สมิงลูกสมุนของเจ้าขโมดไพร โดยการใช้ตรีศูลของพระศิวะมหาเทพฟาดฟันใส่จนพวกมันขาดสะบั้นหันแหลก เพื่อแหวกทางเข้าไปหาเจ้าขโมดไพรซึ่งบัดนี้ร่างของมันสูงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆราวกับยักษ์สาราวณะ ขณะพรานจ้อยอยู่บนหลังเสือหาญที่กำลังห้ำหั่นกับเหล่าสมิงและภูตไพรเพื่อแหวกทางเข้าไปสังหารขโมดไพรจอมอสูรพลันนั้นเองนางสมิงพรายจึงพุ่งปรีเข้ามาขัดขวางทำให้ทั้งสองร่างที่เคยผูกพันฉันสามีภรรยาต้องมาฆ่าหักล้างสังหารกันท่ามกลางเสียงกลด่าสาปแช่ง ด้วยแรงเฮือกสุดท้ายของนางสมิงพราย
ขอให้ทุกเผ่าพันธุ์ในโลกนี้ หากว่าเป็นชายต้องทนทุกข์ทรมานคอยเป็นทาสรับใช้ฝ่ายหญิงไปตลอดกาลจนสิ้นอายุขัย หากแม้นว่าเป็นฝ่ายหญิงข้าขอให้ทนทุกข์ทรมานด้วยการคลอดบุตรในครรภ์ของตนที่กำเนิดจากฝ่ายชายไปตลอดชั่วกัปชั่วกัลป์
สิ้นเสียงนั้นท้องฟ้าก็คำรามลั่น ราวกับรับฟังคำสาปแช่ง ครั้งแรกที่ควรจะเป็นไปได้ของทุกเผ่าพงพันธุ์ ในโลกมนุษย์เมืองบาดาลทั้งโลกวิญญาณและแดนสวรรค์ต่างน้อมรับคำสาปแช่งของนางสมิงพรายทั้งนั้น ขโมดไพรตวาดลั่นร้องคำรามเมื่อมองเห็นนางสมิงพรายผู้เป็นมารดาถูกบันศีรษะจนกระเด็นขาดออกจากร่าง ผู้ที่สังหารนางหาใช่ใครอื่นไม่ท้าวการเวกผู้ยิ่งใหญ่ในสายตาของตนนั่นเอง ที่สามารถข่มเหงมารดาจนถึงคราสิ้นอายุขัย ผู้ยิ่งใหญ่ของข้า บัดนี้ถึงการอวสานของท่านเช่นเดียวกันขโมดไพรยกมือพนมขึ้นเหนือหัวอีกครั้งก่อนกลายร่างเป็นพญาควายป่าพาลีมีกายาสีเขียวเหมือนอินทราเทพ วางเขามีกงจักรแห่งวิษณุกรมเป็นศาสตราวุธ เท้าทั้งสี่มีจตุรเทพทั้งสี่ทิศจุนเจิมดวงตาเปล่งประกายเป็นสายฟ้าได้มาจากเท้าสิงคำ สองร่างพุ่งเข้าไปห้ำหั่นกลางอากาศเกิดสายฟ้าฟัดฟาดดังสนั่นตูมตามพื้นพระสุธาเกิดเสียงดังคลืนคลืนแยกพื้นดินพื้นน้ำและท้องฟ้าออกจากกันเป็นหลายส่วน เหล่าอสูรเจตภูตและสัตว์สมิงทั้งหลายต่างล้มหายตายไปจากพื้นดินที่แยกแตกระแหงแฝงไปด้วยเปลวไฟจากนรกโลกัน พวยพุ่งขึ้นมาสังหารทุกสิ่งทุกอย่าง ขณะสองร่างยังคงต่อสู้กันดังเปรี้ยงปร้างอยู่บนท้องฟ้า ที่บัดนี้คลาคล่ำไปด้วยความมืดดำ นานหลายเพลาขณะขโมดไพรในร่างมหิงสาสู้กันกับท้าวปักษาการเวกจนไม่มีสิ่งมีชีวิตเหลือรอดในดินแดนมรุกขนคร แม้กระทั่งโลกล่ายังแดดร้อนไปทั่วหัวระแหงพื้นแผ่นดินแห้งแล้งอย่างยาวนาน ราวถึงการอวสานของเผ่าพันธุ์แห่งพงไพร มหาเทพผู้เป็นใหญ่ทั้งสามภพจึงออกมาสยบศึก สงครามในครั้งนี้ พรหมเทพผู้สร้างส่งท้าวการเวกไปจุติในเมืองมนุษย์ พระวิษณุผู้รักษาส่งท้าวสิงห์คำไปปกครองมรุกขนครตามเดิม ส่วนพระศิวะมหาเทพส่งเจ้าขโมดไพรไปเมืองบาดาล เมื่อแบ่งสรรปันส่วนแล้วยังเหลือดินแดนแห่งพงไพรจึงคืนชีพให้ท้าวหาดคำโป่งไปปกครองห้วยหนองและพงไพรตามเดิม ทุกสรรพสิ่งในโลกล่าถูกแบ่งแยกออกจากกัน ทว่าขณะนั้นท้าวหาดคำโป่งยังไม่ลืมคำสัญญาที่ให้ไว้กับมนุษย์ผู้ชายสองคนที่พลัดหลงอยู่ในดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ คือผู้สร้างความสมดุลให้กับทุกชีวิตที่กำลังจะถือกำเนิดมา เสือหาญได้ย้อนเวลามาหาอดีตอีกครั้ง เขาไม่มองหญิงใดทั้งนั้นจนกระทั่งถึงเวลาเกณฑ์ทหาร เสือหาญจับได้ใบดำเพราะไม่มีกรรมผูกมัดอันใดแล้ว เขาจึงได้ตัดสินใจบวชเป็นพระหวังศึกษาพระธรรมคำสอน ในตอนนั้นไม่มีพรานจ้อยมาถือกำเนิด ด้วยพระหารไปบอกลุงจอดในอดีตว่าถ้ามีลูกชายมาถือกำเนิดจะเกิดอาเพศ แต่ลุงจอดก็ยังไม่เชื่อในคำบอกกล่าวของพระหาร เมื่อได้ลูกชายจริงๆตามที่พระหารทำนายไว้ ลุงจอดจึงยกให้พระหารรับไว้เป็นบุตรบุญธรรม เด็กน้อยนามว่าจ้อยในคราวนั้นผิวพรรณผ่องใสสวยงามทั้งยังมีเสียงร้องใสกังวานชวนหลงไหล เป็นของท้าวการเวกที่พรหมเทพส่งมาเกิดในเมืองมนุษย์ครั้งนั้น พระหารพาในน้อยเสียงสวรรค์อดีตพรานจ้อยเดินธุดงค์แสวงธรรมไปตามป่าดงดอนทั่วเขตขันดินแดนสุวรรณภูมิ โดยไม่ลืมที่จะคอยอบรมตักเตือนเณรน้อยให้เดินตามรอยแห่งพระศาสดา ทว่าเมื่อมาถึงป่าใหญ่ใกล้เมืองนครพนมทั้งพระสงฆ์และเณรน้อยเห็นห้วยหนองอันคุ้นตา ที่นี่คือห้วยหองฮูใช่ไหมหลวงพ่อ พระหารหัวร่อร่วนก่อนจะเอ่ยออกไป ลูกเณรยังจำเรื่องราวในอดีตได้อยู่หรือ นี่ขนาดหลวงพ่อพยายามจะคุมกำเนิดไม่ให้เกิดมา แต่ก็คงจะเป็นเพราะบุญภาวาสนาแต่งทำให้เราสองรูปต้องลอยล่องเดินตามคันลองคลองธรรมไปด้วยกัน จึงดีที่ลูกเณรได้พรมาจากสวรรค์ทำให้น้ำเสียงของเณรที่ขับขานออกมาไพเราะชวนฟัง หลวงพ่อว่าเรามาปฏิบัติธรรมสร้างกุศลผลบุญแบ่งทานให้กับเจ้ากรรมนายเวรของพวกเราทั้งหลายในที่แห่งนี้ก็คงจะดีไม่น้อยนะเณร พระสงฆ์กับเณรน้อยจึงปักกลดทำสถานปฏิบัติธรรมบริเวณสถานที่อาถรรพ์ห้วยฮ้องฮู ชาวบ้านและผู้คนผ่านทางไปมาเห็นแล้วต่างศรัทธาเป็นยิ่งนัก จึงเข้ามาเป็นโยมอุปถากช่วยพระสงฆ์และเณรปัดกวาดจนพื้นที่สะอาดตา ตกเย็นย่ำค่ำลงมาทั้งเทวดาอารักษ์รวมไปถึงท้าวหาดคำโป่งผู้ปกปักรักษาบริเวณแห่งนี้ต่างมาร่วมยินดีรับฟังเสียงนกกระเวกขับขานบรรยายธรรมเทศนา แม้แต่นกกาที่บินผ่านเลยไปยังวนเวียนหลงไหลมาอาศัยอยู่ใกล้ๆห้วยฮ้องฮู คอยดูพระสงฆ์กับเณรน้อยแสดงธรรมยามราตรี เมื่ออยู่ที่ห้วยแห่งนี้นานเข้า จึงกลับกลายเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ผู้คนทุกหย่อมหญ้าย่านบ้านใกล้เรือนเคียงต่างเข้ามานมัสการพระป่ากับเณรน้อยไม่ขาดสาย ด้วยหลงไหลในน้ำเสียงกังวานไพร ด้วยอดีตชาติเคยเป็นผู้สร้างเสียงสวรรค์ บัดนี้ทั้งภูตผีและสัตว์สมิงต่างหลงไหลในรสพระธรรม ในดินแดนมรุกขนครนั้นจึงอยู่กันอย่างสงบสุขมาถึงปัจจุบัน ด้านท้าวสิงห์คำทุกเย็นย่ำจะจำแลงแปลงร่างเป็นหมูป่าส่วนเจ้าขโมดไพรและสัตว์สมิงในบาดาลครั้นขึ้นมาฟังคำสั่งสอนจะกลายร่างมาเป็นหมาจอกหมาในเพ่งมองอยู่ในความมืด ส่วนท้าวหาดคำโป่งผู้ปกครองห้วยแห่งนี้จะมีแมวป่าแมวเป้ามาเฝ้าเมียงมอง กระทั่งบังเกิดเป็นวัดป่าห้วยฮ้องฮู จากแรงศรัทธาของชาวบ้าน คราวนั้นเริ่มมีพระป่าจากจังหวัดอื่นๆเข้ามาจำวัดที่ห้วยฮ้องฮูอย่างมากมายจนกลายเป็นที่สัปปายะของเหล่าสัตว์ป่าและมนุษย์อยู่รวมกัน สวรรค์บันดาลให้เสือหาญกลับไปแก้ไขเรื่องในอดีตด้วยตอนนั้นเขาหลงผิดกลายเป็นเสือสมิงไปฆ่าเมียรักที่หนีตามชายชู้ไป โดยแม่ยายและลูกทั้งสองคนของเขาไม่รู้เลยว่า แม่ผู้ให้กำเนิดนั้นตายไปด้วยมือของบิดา เหมือนคำสาปของนางสมิงพรายที่ว่าเอาไว้นั้นจะกลายเป็นเรื่องจริง ทุกๆสิ่งในโลกล้วนไม่จีรัง ดังนั้นทำความดีเข้าไว้เถอะนะทุกท่าน ถึงแม้ว่ามันจะได้ผลช้า ทว่าหากชาติหน้ามีอยู่จริงทุกคนยังอยากจะย้อนเวลาไปหาอดีตกันหรือไม่โดยเฉพาะพระหาญกับเณรจ้อยในตอนนี้เขาทั้งสองยินดีที่ได้แก้ไขเรื่องราวในอดีตกาล ไม่อย่างนั้นป่านนี้โลกล่าคงถึงการอวสานไปแล้ว อีกอย่างที่พระหาญยังจำไม่มีลืม อดีตเมียของเขารวมไปถึงอดีตแม่ยายและลูกสองคนในอดีตกาลขณะนี้นั้นเป็นผู้อุปถากบริจาคแก้วแหวนเงินทองมาสร้างวัดป่าจนเจริญรุ่งเรืองในการต่อมาณปัจจุบัน มีพระอาจารย์จ้อยอดีตเณรนักเทศเสียงสวรรค์เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าห้วยฮ้องฮูแห่งมรุกขนครพนม ตำนานทั้งหมดนี้สร้างมาจากจินตนาการของผู้เขียนเพียงคนเดียวเท่านั้น เรื่องราวทุกอย่างสร้างเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ ขอได้รับความขอบคุณจากอุทัยทิพย์ channel ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงพบแต่ความดี มีแต่ความสุขตลอดไปครับ ไว้พบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ